น่ารักจังเลย
อุ้ยน่ารักจังเลย
อุ้ย อุ้ยเขินผมก็เขิน
ฟังนะฟังไหมฟัง ร้องเพลงได้หรือเปล่าคะ
ร้องไม่เพออ่ะ
ไม่พอก็อยากฟังอ่ะ
ช่วยปลอบใจดวงนี้ ที่ยังคงคอย และ ยังรอคอย ให้เธอกลับมาหา ในคืนที่โหดร้าย หัวใจอ่อนล้า เธอรู้ไหมว่า ฉันคิดถึงเธอ
อุ้ยอยากให้เธอมาร้องให้ฟังทุกวันจังชื่ออะไรคะ
อะไรนะครับ
อยากให้เธอมาร้องให้ฟังทุกวันจัง
อุ้ยเจ็บคอนะแบบนั้นนะ
อืมแพ้อ่ะน่ารัก
<laughs> โอ้โห เกิน พี่อายุเท่าไหร่เนี่ย
20ค่ะอายุเท่าไหร่
โอ้โห เท่าเท่ากันผม19
อ๋อ อยากให้ร้องให้ฟังทุกวันอ่ะ
เชื่อเหรอ พี่เชื่อเหรอว่าผม19
ไม่รู้ดิ
เท่าไหร่ดิ
18 17 18
17
เฮ้ยจริงดิ ยังน่ารักอยู่
โอ้ย
น่ารักอ่ะ
โอ้ยก็เกินไป
โสดปะเนี่ย
ชอบเพลงที่ร้องไหม
ชอบ
ชอบเพลงแล้วชอบผมปะ
ชอบดิ
เอ้ย
ชอบ ไหนให้ชอบปะล่ะ
ว่าไป ไหนไหนไหนเห็นปะคนทักมาแล้วนะไปตอบได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ของพี่
อ๋อ
พอดีพี่โสดอยู่
<laughs>
อยากให้หนุ่มมาร้องให้ฟังทุกวันอ่ะชอบ
ผมไปไม่เป็นแล้วแหละ
เฮ้ยน่ารักจริง
พี่เมื่อวานผมฝันด้วยอ่ะเมื่อ
ทำไมเด็กสมัยนี้น่ารักจัง
วานผมฝันด้วย
ฝันว่า
ฝันถึงวันแต่งงานของเรา
ฝันแล้ว
ฝันว่าเราจะมือด้วยกัน
อ้าว
<laughs> เป็นร้องไงต่อวะ จบเลย
จบแล้ว
อะไรนะ
ได้ไลน์ปะ
และทำไมถึงต้องขอไลน์ด้วยไม่เปิดเผยนี่หว่าไม่เปิดเผยนี่หว่า
เออขอเฟซก็ได้ขอเฟซก็ได้เอามาเอามา
ขอไลน์นี่มีพิรุธขอไลน์นี่มีพิรุธมาก
อ่าไม่มีพิรุธขอเฟซก็ได้มา
อ่าโอเค
อืม
คนเรามันต้องเปิดเผยเออ
เอามา
เฟซต้องให้เฟซใช่ไหมเฟซเนี่ยเห็นชัดหมดทุกอย่าง
อ่าเปิด อ่าฮะ จัดมา
จัดไป เอาเฟซพี่มาด้วยดีเดี๋ยวผม เผื่อผมแบบเอ้ยพี่คนนี้นี่เองอะไรอย่างงี้
อะไรนะ
เอาเฟซพี่มาด้วย
โอเคโอเค
อ่า
น้องอยู่ที่ไหน
อยู่เชียงรายครับ
อุ้ยบ่าวเชียงราย
อุ้ยบ่าวเชียงราย ทำไม พี่อะ
เป็นตาหน้าฮักแท้อยู่พิโลกค่ะ
โอ้โห ใกล้ๆกันเองเนาะ
ไกลมาก
<laughs> ผมว่าผมมันแปลกๆว่ะ
ทำไม
<laughs> พี่ว่าเหมาะไหมทรงนี้เหมาะไหม
ก็เหมาะอยู่ พักจะนอนแล้ว
ปกติผมแบบชอบปัดผมขึ้นไง
อืม
ปัดเงี้ย
น่ารักอะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวปัดผมขึ้นปัด
น่ารักทรงไหนก็น่ารัก
โอ้โหทรงนี้มันโตเกินหรือเปล่าดูโตเกิน
เฮ้ยโตใช่เด็กโต
ทรงเด็กโตนี่หว่า ได้เลยทรงนี้
ทรงเด็กโตเลยอะ
เนี่ย
โดนใจ
นี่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  ไหลโดนจอ หล่อโดนใจ
อย่าหาทำ
<laughs> ไม่ใช่แล้ว การเวลา
ไม่มีแฟน น่ารักขนาดนี้
เอ้ย หน้าแบบนี้ไม่มีใครอยากเอาเป็นแฟนหรอก
ใช่ป้า
สงสัยเรานิสัยไม่ดีไงเขาก็เลยแบบไม่เอาเราเป็นแฟน
อืมโอ้โหไม่เศร้านะอย่างน้อยก็ยังมีพี่
ดวงตะวันลับลา การเวลาไม่หมุนเปลี่ยนแต่มีสิ่งหนึ่งยังเหมือนเดิมคือใจของฉันไม่แปรเปลี่ยนฉันคนนี้ขอสัญญาจะดูแลเธอไม่ไปไหน แม้จะนานสักเท่าไร ยังคงรักแค่เพียงเธอ เวลาเธองอนฉันก็จะง้อจะไม่รอให้น้อยใจ ไปแล้วไปแล้ว บ๊ายบาย
ฝันนี้ครับ
สวัสดีครับ เออจริงจัง ก่อนจะไปชมต่อนะครับผมก็พักเบรกแป๊บหนึ่งนะครับผมก็วันนี้ผมมีเกมมาแนะนำนะครับผมเป็นเกมที่เล่นแล้วได้ตังค์นะครับผมถ้าใครสนใจสมัครเล่นนะครับผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับผมก็กดเข้าไปในใต้คลิปได้เลยผมก็เป็นเกมที่เล่นแล้วได้ตังค์นะฮะถ้าใครสนใจอยากเล่นนะครับลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับผมไปชมกันต่อเลย เอ้า
พี่น้อง
สวัสดีครับลุงตู่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยทำไมลุงตู่
ชื่อครับผมชื่ออะไรครับ
ทำไมลุงตู่ไม่ไปบริหารประเทศเนี่ยลุงตู่มาเล่นเอซ่าทำไมนะเฮ้ย
อ๋อผมมาพบปะพี่น้องประชาชนนะครับ มาถามความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนครับผม
เฮ้ยเสียงแม่งมาว่ะ เสียงแม่งเอาว่ะ
ให้ว่าพี่น้องประชาชนอยู่กันมีความสุขหรือเปล่านะ
ลุงตู่เนี่ยผมทำคลิปอยู่เนี่ยมีอะไรอยากจะบอกประชาชนในช่องผมไหม
หัวเราะอะไรครับหัวเราะอะไรฮะหน้าผม ตลกหรือไง
ผมทำคลิปอยู่เนี่ยลุงตู่มีอะไรอยากจะบอกประชาชนในช่องผมไหม
อ๋อก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนนะครับผมให้ทุกคนนะครับดูแลสุขภาพร่างกายดีๆนะครับและขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับขอให้พี่น้องประชาชนอย่าว่ารัฐบาลมากนะครับผมเพราะตอนนี้ก็แทบจะเอาหน้ามุดดินกันแล้วนะ
เฮ้ยรู้ตัวนี่หว่าลุงตู่
ดีครับผม
ลุงตู่
เคยดูช่อง Fish and Travel ไหมครับ
อะไรนะลุงตู่
เคยดูช่อง Fish and Travel ไหมครับ
ซับเท่าไหร่อ่ะพอดีแบบไม่รู้จักอ่ะ
เนี่ยครับคนนี้ครับ จ๊ะเอ๋
ฮะเดี๋ยว
ลองไป search ดูครับผมลอง search ดูครับ Fish and Travel ครับ
แล้วเราเคยดูช่อง XZeet ไหมครับ
ก็จำได้อยู่ครับเนี่ยครับเลยถามครับว่าเคยดูช่องผมไหม
เฮ้ย โอเคโอเค นี่นี่ นี่ฝากช่องผมฝากช่องพี่ด้วยนะเนี่ยพี่ฝากช่องผมด้วยนะเนี่ย
โอเคได้ครับฝากมาครับผม
จัดไปเดี๋ยวแป๊บนึงขอพิมพ์ก่อนนะ
ยอด sub เท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
อุ้ยยอด sub น้อยๆครับ80,000 80,000
ครับผม ขอให้ยอด sub พุ่งเร็วๆนะครับผมเดี๋ยวตามกันมาด้วยแล้วกันนะตามกันมาไวๆครับขอให้ช่องเจริญเติบโตนะครับปีใหม่นี้ขอให้ช่องอะไรนะครับช่องอะไรนะชื่อช่องอะไรนะลืม
Exit exit
ขอให้ช่อง Exit นะครับผม
ครับผม เฮ้ย พี่คนนี้ด้วยว่ะเฮ้ยพี่มาอีกแป๊บนึงดิพี่
อะไรครับผม อะไรครับใครครับผม
พี่เมื่อกี้เอาพี่เมื่อกี้มาอีกแป๊บดิ
ขอมา
พี่ที่จีบสาวอังกฤษอ่ะพี่
ได้ทีมาอะไรไม่ได้ครับค่าตัวแพงนะ
โคตรไอดอลผมเลย ถ้าผมพูดอังกฤษได้นี่นะผมนี่แบบเดินตามพี่แล้วอะ
ค่าตัวแพงครับค่าตัวแพง ขอบพระคุณมากเลยนะครับยังไงไปว่าฝากช่อง XZeet ตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมสลับกันนะฮะสลับช่อง
ครับผม
ฝากช่อง Fish and Travel ด้วยกันครับพี่น้องประชาชนทุกคนครับ
ผมอะต้องฝากช่องพี่ผมอะต้องฝากช่องพี่
ไม่เป็นไรครับผมช่วยกันทำมาหากินนะ
ครับผม
ประเทศเรา นะช่วยกันทำมาหากิน
ช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่
เศรษฐกิจกำลังโอเค
โอ้กำลังโอเคเหรอโอเค
โอเค
โอเคก็โอเคครับ
ครับโอเคภาษาไทยแปลว่าอะไรฮะ
โอเคแปลว่า แปลว่าอะไรครับ
ตกลง
ตกลง
โอเคแปลว่าตกลงนะ
<laughs> ตามนั้นครับ
เศรษฐกิจกำลังโอเค
อุ้ย โชคดีว่ะเจอวันนี้เจอโอ้โหสงสัยต้องดังตามแล้วล่ะต้องเกาะดังแล้วแหละ
ไม่เหรอ โอเคครับผมยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันครับน้องนะจากช่อง XZeet นะครับผม ครับผมยังไงก็ ไปกดติดตามนะกด subscribe กันได้นะครับผมกดติดตามนะ
เฮ้ย โอ้โหใจดีเกินใจดีเกิน
ไม่กันเลยมาตรงกัน
เฮ้ยอันนี้
ตาม
ผมอยากเห็นหน้าพี่จังเลยผมอยากเห็นหน้าพี่อะไรถอดได้ไหมถอดได้ไหม
ได้ครับได้ครับ นะเดี๋ยวผมจะให้หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว เฮ้ยเมื่อกี้ใครอะเมื่อกี้ใคร
อันนี้เป็น บริการครับบริการของผมเองนะ
ทำไมทรงมันคุ้นๆหมดเลยวะ
โอเคครับผมยังไงเดี๋ยวเจอกันครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปแก้คนอื่นก่อนครับไปแก้คนอื่นก่อนสวัสดี
โอเคโอเค
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับผม
ติดตามน้องเขาด้วยติดตามน้องเขาด้วย
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเจอคนดังเฉยเลยว่ะเฮ้ยเขาทำไมเขาทรงคุ้นๆหมดเลยวะ เฮ้ย ทำไมหน้าคุ้นๆจังเลย
ไม่คุ้น
เมื่อวานเราเมื่อวานผมฝันด้วยอ่ะ
อืม
ฝันถึงวันแต่งงานของเรา ฝันว่าเราแก่ไป ด้วยกันและยังคงฝันว่ามีสักวันที่ฉันได้นั่งดูหนังข้างเธอ ฝันให้มีครอบครัวของเรา ฝันว่าเราจับมือด้วยกัน นั่นเป็นเรื่องราวความฝันจากฉัน ฉันกลัวอาจจะคิดมากไป ได้โปรดเข้าใจเพราะฉันชอบเธอ เอ้ย
ร้องเอง
โคตรฟุกอะเมื่อกี้เจอคนดังด้วยพี่เจอคนดังแล้วยัง
ไปย่า
แบบ เจอคนที่แบบใส่หน้าผ้าหน้ากากลุงตู่ปิดหน้าไหมเจอไหม ไม่เจอเหรอยังไม่เจอเหรอ
เออ
พี่ปัดไปเรื่อย
แต่ว่าเธอฟลุกแหละ
ๆแบบ มันมีคนหนึ่งที่แบบเล่นกีตาร์จีบสาวที่เป็นอังสาวอังกฤษอะเล่นกีตาร์จีบสาวอังกฤษอะเออคนนั้นน่ะ
อ๋อฮะ อยู่ในนี้เหรอ เขาเล่นแอปนี้เหรอ
ไม่รู้อันนี้เขาเหมือนมีอีกคนนึงเล่นอยู่แต่ไม่รู้ว่าเป็นใครนะแต่ทรงคุ้นมากเลย
ไม่น่าจะใช่แอปนี้เพราะแอปนี้ไม่เคยมีฝรั่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่แอปนี้แต่เป็นมันเป็นแอปอื่นในคอมอ่ะอันนั้นเป็นแอปอื่นในคอม แต่คือเขาแบบเขามาแบบมาโปรโมทช่องมาเล่นมาทำคลิปอ่ะเขามาทำคลิปอ่ะ
ใช่ โชคดี จีบบ้างจีบสาวฝรั่งบ้างสิ
โอ้โห จีบสาวไทยให้รอดก่อน
เดี๋ยวก็ up level ใช่ปะ
อะไรนะ
เดี๋ยวค่อย up level ใช่ปะไปจีบสาวเมืองนอกอะไรอย่างงี้
โอเคพี่ไปละผมไปละฝันดีครับ
อ่ะ